หนูถ่ายคลิปใหม่นะเนี่ย หนูจะถ่ายคลิปวันยวนกัน สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องแวมโบแวมเก้าวันยวนกันนะทุกคน
ค่ะ นี่โบ กูตกมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย
แวมโบแวมเก้านะ
เอา
เราให้เวลาหมดหนูก็ถ่ายคลิปเลยอ่ะ
น้องโบจะหล่น
ตึ้งตึ้ง
น้องโบลองหันมาดูนะ
ก็พี่โบพี่เบลไม่ยอมไปนะทุกคน เราก็ต้องเล่น
ไอ้วะ
เอาแต่หัวเราะน่ะ
ทำไมผมสวย อยู่ตรงนี้
ทุกคน เราถ่ายคลิปกี่รอบแล้วทุกคนบอกด้วย
ทุกคนก็ตอนที่เราเล่น
มีคนแย่งรหัสพี่เบลจะฟ้อง หนูจะฟ้องตำรวจจริงๆ
นี่นะทุกคนต่อ
พี่ไม้เนี่ย ไม่ใช่พี่ ไม่ต้องเปิดเพลง
นี่ค่ะต่อไปร่างที่สามค่ะเราจะมีตื้อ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 
ฝึกแม่นะแม่ เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วทุกคน หนูได้ ถ่ายคลิป
มาอยู่ตรงนี้กัน
พี่เบ ล
ต้องอยู่ตรงนี้กัน
พี่ เบลจะถ่ายคลิปเหรออันนี้หนูก็ถ่าย
ไม่เอาตรงนี้
เฮ้ย
1 2 3 โกบาย
โอ้โหพี่โกงจริง
เอาแวม
ใช่ อันนี้เราเป็นคนเก่งตอน
โกงไหน ตาย
ตายเนี่ย พี่เป็นคนเดียวเลย
แล้วกูก็ตาย
หนูยังไม่หนูบอกนะ
กูก็ตาย
ตายเห็นไหม
แต่ด่านนี้ข้าเล่นครบ
พี่เบลล้มเมื่อกี้
เบลต้องเล่นตรง อุ้ยลืมกระโดด
แม่ตรงนี้มันง่ายนะพี่เบล
ค่ะบุหรี่
แต่สีส้มห้ามใช้กุญแจ
รู้แล้วจ้า
จ้า
เพื่อทำไม
แต่ด่านต่อไปล่ะใช้กุญแจบ้าง
กัน ใช้ ด่านสีส้มห้ามใช้ ด่านนี้ใช้ได้ แต่ส้มห้ามใช้
เนี่ยตายเลยเห็นไหม
ใช้
พูดเพื่อ
พี่เบลใช้ ใครเฮ้ยเราเป็นสามแฝดเราติดอันดับ
โอ๊ยตาย
ไอ้บ้า แม่กูจะพี่เบล กูตายเหมือนกัน
เป็นคนบ้าแล้วเกมนี้ หนูจะไล่ตู่ออก
ไม่ให้ตู่เข้าเซิร์ฟ
ใช่
ตายอ่ะไอเบล ซื้อหัวใจได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หนูมีเงินเยอะ
น้องซื้อได้ถ้ามันยากอ่ะ
หนูไม่ซื้อให้
น้องโบ น้องมันน้องโบซื้อสิมีเงินเยอะกว่า
เงินหนูใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
โบซื้อ
อยากให้หนูซื้อ
อ่ะจริงจริงจริง
ทำไม
เงินเยอะ
ไม่
โอเคโอเค
เอาไปไม่เหยียบเลย
พี่โบแข่งได้สิ ลำดับสอง
ว่า
เพื่อ ได้เลยหนูจะเหยียบให้ดู หนูจะเหยียบให้ทุกคนดู
หนูจะเหยียบพี่ลูก
หนูไปเหยียบแล้วจ้า
เราต้องติดอันดับ
ใช่
สามคน
ทุกคนรอหนูด้วย
สีส้มต้องใช้กุญแจอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ หนูไม่ตกจ้า
พี่เบลเปลืองเงินน่ะ พี่เบลอยากถ้าถึงอยากเพิ่งเข้าต้องรอแฝด
โอเค มึงไม่ใช่แฟนกูแล้ว
พี่เบลรอเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเป็นตัวไม่รวย
อันนี้หนูเป็นตัวไม่รู้หนูเป็นตัว ไม่รวยนิดเดียว
หนูจะใส่แค่ผมเหมือนแบม
โอ๊ยตกไอ้เหี้ยตกตกตกไอ้โบตกอ่ะ
เนี่ยแม่ซื้อให้หนูเปลืองเงิน หนูก็ต้องรอพวกแกนะ
โอ้ย ถึงแล้วเนี่ย
ไอ้บ้าหนูตกถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอออกไปเปลี่ยนทุกคนออก
หนูไม่ออก
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนตัว
พี่โบเปลี่ยนตัวคนเดียวให้มัน
พี่เบลระวังตกนะตอนที่พี่เบลเล่นด่านเนี่ย ถ้าพี่เบลเหยียบแต่อย่างเดียวอ่ะเป็นด่านแดง
แต่หนูทำแล้วหนูเหยียบแล้วมันหนูไปถึงด่านน้ำเงินจ้า
หนูตกถึงด่านนี้ทุกอันเลยพี่เบล
โอ้ตาย
พี่เบลแต่หนูใส่ผ้าอยู่ตรง
ใส่ได้อีกได้ไหม
หยิบตุ๊กตาเข้าไป
หนูลืมเอาหน้าทางออก
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วว่ะ
ถึงไม่ได้ อย่าเข้า
เนี่ยตาย
เดี๋ยวเราไปแต่งเป็นเบคอนได้ไหม
ได้ทุกคนตัดคลิปแป๊บ
ไม่เอาไม่
ทุกคนเราไม่แต่ง
แต่ง โอเคค่ะ
มา
โอเคแต่ครบนาว
แป๊บนึงออกหน่อย
ขนาดใน TikTok เรายังเก่ง
มาเล่นทันที
ทำเพื่ออะไรผมซื้อหัวใจผมชอบมาตรงเนี้ย
เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้วหมดเวลาเรียบร้อย
ไปแล้วหนูแต่งเสร็จพอดี
อะไร
เราจะถ่ายถึง11วินาทีเนาะ
ใช่ค่ะ รอหนูก่อน
รอ
ถ้าหนูมาแล้วค่อยแข่งแบมอย่าเพิ่งเล่นไอหมาตัวนี้
อ้าว เร็วๆหนูเล่นรอดีกว่า
ไอแบมมันบักมันบัก
หนูจะฝึกไง
หนูเจอน้องโบแล้วน้องโบเป็นตัวหลวด
ไม่หนูไม่ได้ใส่ผ้า
ไหนอะ วะ
น้องแมวมาเร็วๆ
มาตรงนี้
หนูขอ
ตัวพี่โบทำไมรวยอ่ะ
ตาม let's go ไป
หมวกฟรีแล้วเสื้อก็5 บาท
โอ๊ยตาย
เราไม่ไปทางนั้นหรอก
หนูอุตส่าห์ซื้อหัวใจให้หนูต้องเสียสละให้หนูด้วย
หนูไม่ หนูเอาเงินหนูก็จะหมดแล้วเนี่ย
หนูเงินนิดเดียวเอง
พี่เบลพี่เบลอย่าเพิ่งซื้อพี่เบล
หนูมีเงินนิดเดียว
1,000ก่อนไม่ก็3,000
หนูอยากมีถึง 4,000 เงินอะ
หนูมี4,000อยู่
หนูขอเข้าประตูได้ไหมหนูอยากได้หมู
ทำไม
โอเคก็ได้
ได้
พี่เบลไม่ได้
พี่เลเราทุกคนเราจะถ่ายถึง13วินาทีดีกว่า
เราต้องรอกันเพราะเราต้องติดอันดับทุกคน ใครถึงก็
โอ๊ยตาย
ยังเกือบตกแล้ว
เกือบถึงแล้ว
เดี๋ยวหนูซื้อหัวใจให้ไหมซื้อหัวใจให้ไหม
ไม่
หัวใจ เยอะ
หนู
ซื้อเร็ว
ของข่อยบักข่อยซื้อไม่ได้
น้องโบ ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา ถ่ายทอดสดหาพ่อมึงจะมาหากู มึงเล่นเกมกูอยู่
ทุกคนแค่นี้แหละทุกคน